สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์จะ พาทุกคนมา ทำที่ ใส่ป้ายนะครับ ที่กรอบใส่ป้ายรถ CBR นะครับ พอดีผมไปถอด ตรงใส่ป้ายออกแล้วนะครับ ทำเป็นท้ายตัดนะครับ แต่ มันผิดระเบียบนะครับ ผิดระเบียบของกรมขนส่งทางบกเขานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำเป็น ท้ายสั้นนะครับ แต่เราจะทำเอง เราไม่ต้องไปจ้างช่างเขาทำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มันช่วงนี้ก็ ยังเป็นหน้าฝนอยู่นะครับ ฝนยังไม่หยุดตก ผมก็เลยจะทำเป็นท้ายสั้น ใส่ป้ายเข้าไป ตรงนี้แทนนะครับ เพราะถ้าเรามีป้าย ก็จะไม่ผิดระเบียบกรมทาง ก็จะ ทำการ ใส่ ป้ายเข้าไปนะครับ แต่เราต้องมีขาตัวที่ใส่ป้ายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ป้ายก็จะผิด กรมการขนส่งทางบกแล้วผิด กฎจราจรด้วยครับ ก็เหล็กที่ผมมีก็เหล็กเหลือๆที่ เศษๆที่เหลือที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไม่ถึง1นิ้วนะครับสัก 7-8 เซนได้ ก็ใช้เหล็กประมาณไหนก็ได้ครับ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็ จะ เอามาตัดนะครับ เอามาตัดสัก2เส้น ก็ทำได้แล้วครับ ผมทำง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่มีเหล็กแค่2เส้น แล้วก็มี สว่านอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ ถ้าจะให้สวยหน่อยก็หินเจียครับตัวหนึ่ง ลูกหมูนะครับ ก็วัดใช้ประมาณสัก20เซน ก็น่าจะสั้นแล้วครับ20เซนนะครับ ปากกาผมไม่ออก ก็20 เซนนะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ ใส่2ตัวนะครับ2เส้นนะครับ ได้เหล็กมา2อันนะครับ เราก็ทำการเจาะรูเลยนะครับเจาะรู2ฝั่งเลย เพื่อจะใส่น็อตยึดกับ ป้ายทะเบียนนะครับ ก็เจาะ2ฝั่งทางนี้ก็ เจาะให้เท่ากัน2ฝั่งเลยนะครับ พอ เจาะรูเสร็จก็ เจาะสองฝั่งให้ไม่เท่ากันนะครับ ข้างบนก็เจาะใกล้หน่อย ข้างล่างก็เจาะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครับ วัดขึ้นไป2นิ้วแล้วก็เจาะนะครับเพราะว่าด้านล่างเราจะไปใส่ที่ ป้ายทะเบียนนะฮะข้างบนก็จะไปใส่น็อตกับตัวท้ายที่เราน็อตที่เราขันออกนะครับขันออกจาก บังโคลนตัวเดิมนะครับ ก็จะทำการดัดเลยครับผมก็ใช้ค้อนนะครับดัด ใช้ดัดแล้วก็ใช้เทียบครับให้สองฝั่งให้เท่ากันนะครับ เราจะเอา ความเอียงเท่าไหร่นะครับ ความเอียงมากแค่ไหน เราก็ ดัดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ แน่ใจเราก็เอาไปเทียบเลยนะครับ ไปเทียบที่ท้ายรถว่าเราจะเอียงแค่ไหนนะครับ ก็ ลองมาเทียบดู ความเอียงเราจะเอียงมากน้อย เราก็ดัดเอาประมาณนั้นนะครับ นี่ครับตอนนี้มันยัง ก็เอียง เอียงมากเอียงน้อยก็ ดัดเอาครับ ก็ใช้ดัดเอาก็ให้ดัดให้เท่ากันทั้งสองฝั่งแล้วครับ เพราะว่าถ้าตัวที่เราคลายน็อตออก ท้ายรถที่ถอดบังโคลนออกมานะครับ มันก็จะมีรูน็อตใส่อยู่นะครับ เราก็ใช้เหล็กไปใส่เข้าตรงนั้น แล้วก็มีน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ เสียบเข้าไปตรงนั้น แล้วก็ล็อก แล้วก็แน่นแล้วครับ แค่ขันแค่น็อต2ตัวให้แน่น ก็ได้แล้วครับ ก็ทำการดัด ไปเรื่อยๆครับ ดัดให้เท่ากัน ก็เจาะรูดูที่น็อตเราด้วยนะครับ น็อตเรามีตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหน เราก็เจาะรูตามที่น็อตเราใส่ได้นะครับ
แล้วความยาวของเหล็กที่ตัดมาก็อยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะครับ คือมันจะเป็นท้ายสั้นพอดีนะครับ พอใส่ป้ายทะเบียนเสร็จแล้วก็จะไม่ยื่นลงมา มากนะครับ ก็จะเป็นท้ายสั้น เป็นท้ายใส่ป้ายทะเบียนที่มันจะสั้นขึ้นไปนะครับ ของเดิมมันยาวมากเลยนะครับ มันลึกลงมาตั้ง แต่ก็เป็นหน้าฝนตอนนั้น ก็ดีครับ ถ้าเป็นหน้าฝนตอนนั้นดี เพราะว่าเขาจะกัน โคลนกระเด็นใส่ด้านหลังเรานะครับ แต่ ส่วนมากก็ ไม่ค่อยชอบนะครับ คนส่วนมากซื้อรถมาแล้วก็ต้องมีแต่งมั่ง แต่งนิดแต่งหน่อยครับ เพราะว่ามันขี่ๆไปแล้วมันก็เริ่มเบื่อ เบื่อแล้วก็ทำโน่นทำนี่เข้าไปนะครับ แต่นี่ผมอาศัยว่าเรามีเครื่องมืออยู่แล้ว แล้วก็มีเหล็กเศษเหลืออยู่แล้ว เราก็ทำไปครับ ก็ทำไปเรื่อยครับ เพราะคนมัน พอทำเสร็จก็ผมก็จะทำการพ่นสีนะครับ ทำการพ่นสี พอเราไปเจีย ใช้หินเจียเจียเสร็จแล้วก็ทำการพ่นสีนะครับ
ผมก็จะทำการพ่นสีนะครับ พอดีสีผมมันเป็นสีกระป๋องนะครับ ที่มันเหลือๆอยู่ ผมก็จะทำการพ่น ถ้าเอาไปใส่เลยเดี๋ยวขึ้นสนิมนะครับ ก็ทำการพ่นสัก รอบหนึ่งสองรอบนะครับ เพื่อกันสนิมนะครับ ผมก็ใช้หินเจียขัด สีกระป๋องนะครับ ฉีดพ่นเลย เราพ่นให้ทั่วครับ กัน สนิมนะครับ ถ้าเราไม่พ่นก็สนิม ขึ้นนะครับ ก็ทำให้ดูดีด้วยครับ ถ้าเราพ่นสีขึ้นไปหน่อยนึง ก็พ่นเสร็จก็รอสีแห้งนะครับ ก็จะมาประกอบเข้าให้ดูเลยนะครับ รอสีแห้งแป๊บหนึ่งครับ พอสีแห้งแล้วก็จะมาทำการ ใส่เลยนะครับ ก็ถอดเบาะออกมาแล้วก็มันจะมีน็อต2ตัวนะครับ ที่ผมล็อก ที่ผมขันใส่ ตัว นี่นะครับน็อต2ตัว จริงๆมันมียึดที่4ตัวนะครับ คือเราขันแค่2ตัวก็พอ 2ตัวก็แน่นแล้วครับ ขอให้เราขันให้แน่นนะครับ คือผม พอดีผมใช้ ตัวปิด ตูดเพื่อ ไม่ให้ฝุ่น เพื่อให้ไม่ให้ขี้โคลนมันเข้าไปใน ด้านล่างนะครับ ผมก็เลยใช้ ตัวนั้นปิด พอ ถอดน็อตเสร็จก็ทำการใส่ เหล็กเราแห้งแล้วก็ทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ พอ ใส่เสร็จก็ สวยขึ้นกว่าเดิมครับ เห็นไหมครับท้ายมันก็ บางคนมันก็จะสั้นอยู่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าเราตัดยาวไปมันก็จะ ลึกลงมาอีกนะครับคือผมกะไว้ว่าก็ให้มันสั้นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็แทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่า ป้ายทะเบียนอยู่ข้างบน ก็เผื่อใครอยากจะทำเป็น บังโคลนสั้นนะครับเพราะว่านี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ตัด ท้ายออกแต่ป้ายทะเบียนเราก็ยังอยู่นะครับ ก็เป็นธรรมดาของคนรักรถนะครับเพราะว่าขี่ไปแป๊บหนึ่งก็เบื่อก็ต้อง ทำโน่นทำนี่มั่งละครับนิดๆหน่อยๆครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ เพราะว่าก็จะทำคลิปเป็นในลักษณะ มีประโยชน์นะครับของ ท่านผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับเพราะว่า เคยเปิดช่องหนึ่งไปแล้วแต่พอดีมันเข้าไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาทำช่องใหม่ แต่ก็ทำในรูปแบบเดิมนะครับ ทำเป็น คลิปโน่นคลิปนี้มั่งนะครับหลายคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ